เจ็บหัวใจเจ็บใจแกล้งมือ เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแรงที่ โหล test โหล test นะคะนะคะ นะคะนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะ เหมือนเดิมเลยมาแล้ว กดไลค์กดแชร์หน่อยจ้า กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์โอ้โห happy happy new month นะคะ สวัสดีเดือนใหม่นะคะ วันนี้เป็นเดือนมีนานะคะ แต่ว่ายังไม่มีแฟนเลยนะ เห็นหลายคนชอบบอกว่ามีนา เมื่อไหร่จะมีใจว่าซาน หิวหม่าล่าด้านหลังเลยค่ะสวัสดีคุณกฤษกรด้วยนะคะ ด้านหลังเลยหม่าล่าแล้วเมื่อไหร่จะล่าหนูล่ะ ชอบหม่าล่าหม่าล่ามันเผ็ดแต่หนูเด็ดนะคะ
แฟนคุณคอพับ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 แฟนคุณคอพับ พับพับพับแล้วตอนนี้หลับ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 ไม่รู้เรื่องเลยแฟนคุณใดนอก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 แดกนั่นสักตับตับ
โอ้มาแล้ว เล่นเกมกันดีกว่านะ หัวจะปวดเด้นะโอ้หัวปวดอย่าง มังงอนีลาเอ้ยอะไรนะคะ สวัสดีค่ะพี่บอยบางประกงสวัสดีค่ะขอบคุณ500ดาวนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่บอยบางประกง500ดาวด้วยนะคะ เจ็บหัวใจเจ็บใจแกล้งมือ เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแรงที่ คนละที่ โอ้โหโคตรเดือดเลยทุกคน จัดการไอตัวด้านบนก่อนนั้น โอ๊ย ไหนวะ โอ้โหบนหลังคาบนหลังคาบนหลังคา จัดการไอตัวด้านบนก่อนนั้น โอ๊ย อะไรนะพิงไม่ใส่ยกทรงเดี๋ยวพี่อูใส่ค่ะใส่นะคะไม่ใช่ไม่ใส่ค่ะ
ขอขอบคุณที่คุกนายสไตละส่ง50หัวใจ
จะไปขอบคุณพี่เต้ 30 ดาวนะคะขอบคุณครับโหดจ้าคน
ขอขอบคุณที่คุกนายสไตละส่ง 50 หัวใจ อยากเล่นด้วยอะครับ
โหดจังกับคนไม่มีปืนเดี๋ยวพี่อูมี อยากเล่นด้วยค่ะพี่กุ๊บ หนูซุ่มอยู่นะคะหนูซุ่ม มาสักทีจะมารีบลงมาจะได้จบ รอไหลอยู่ กระสุนไม่มีนะ ครับแคมครับทุกคน เย้เย้เย้ เย้เย้ มาดิค่ะ น่ารักอู้ขอบคุณค่ะ โหดเหลือเกิน หนู สวัสดีค่ะพี่ต้อง morning เด้อหมอไม่ขยับค่ะ สวัสดีคุณลุงด้วยนะคะสวัสดีครับสวัสดีคนงามเสียงแหบแหบ ถือว่าเป็นคำชมนะคะเน็ตที่บ้านผมแรงนะครับเอ้าบ้านหนูก็แรงนะ นะคะสวัสดีครับพี่โต้งกินไก่ ตักแล้วค่ะ ทำงานไหมพี่ ตัววิ่งอยู่ เพื่อนมันไปเก็บมาสอง ตอนนู้น เรียบร้อย เรียบร้อย จบ โดนหลอยฟรีจะยิงไอ้ตัวนู้นซะหน่อย โดนหลอยฟรีเลยอะ ไกลอะ9 คิว ลืมชื่อพี่ชวาไม่ก็ลืมไปแล้ว พี่อัศดาวุฒินะคะโอ้โหรูปภาพพี่ก็เปลี่ยนรูปใหม่เนี่ย จะจำชื่อพี่ได้ไหมเนี่ยพี่เปลี่ยนรูปใหม่นะพี่ไฟนอลสวัสดีครับ ให้เก็บเสียงเดี๋ยวข้างบ้านก็ได้ยินชอบ ลองนั่งดูเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมา โอเคนะคะเดี๋ยวหนูลงไปพักก่อนหนูแบบอยากจะอาเจียนนะหน้ามืดนะคะเดี๋ยวขอไปพักก่อนไม่รู้เป็นอะไรโอเคนะเดี๋ยวมาใหม่นะคะเดี๋ยวขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ทักทายส่งดาวเป็นกำลังใจนะคะและที่สำคัญเลย support ต่อ support ให้รวมทั้งต่อ sub ใหม่ๆให้น้องพิงค์ด้วยนะคะขอบคุณ ให้กำลังใจน้องนะคะก็ไม่มีหนูเหมือนกันนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเจออีกรอบนึงนะหนูขอไป นอนพักแป๊บเดี๋ยวกลับมา บาย